สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปไหนฮะ
เดี๋ยวไปจัดบอร์ดครับผม
จัดบอร์ดกีตาร์เอฟเฟกต์
ครับ
อ๋อโอเค แล้วมีภารกิจอะไรอีกครับ
เอาไปเอาของกิมเล้งครับผม
อ่าใช่ผม ซ่อม preamp ไว้นะ preamp ตัวนี้นี่ใช้มาโหเป็นสิบปีแล้ว ให้ไปซ่อมซะหน่อยนะแล้วก็คุณพีเขาจะไปจัดบอร์ดกีตาร์นะไปดู
หลังจากที่เราซ้อมกันมาหลายครั้งเราก็เลยรู้ว่าเราใช้อะไรไม่ใช้อะไรบ้าง
อ่า อ่าโอเค
นะเราก็เลยต้องมา ปรับให้มัน ไม่ แบกปวดหลัง
โอเคไม่เพราะอีกหน่อยเราต้องใส่ชุดด้วยถูกไหม
ใช่ครับให้ของมันน้อยลงด้วยและจะได้มีโอกาส
ครับ อ่ะประมาณนั้น
ไปลอง Heritage Guitar
อ๋อ
เขาว่ากันว่าเป็น
อ๋อนี่ อ่า
โรงงานเดียวกับ Gibson เก่าเอ้ยโรงงาน
ก็
Gibson เก่าเขา
ก็โรงงาน Gibson ที่คารามาสูนั่นแหละ
Gibson เขาย้ายออกไป
อืม ใช่
แล้วตัวทีมที่เหลืออยู่เนี่ยเขาก็เลย
อืม ทำย่ออ่า
ทำต่อ ก็เลยเป็นออกมาเป็นยี่ห้อใหม่แทนหน้าตาคล้ายๆคล้ายๆคล้ายกัน
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง
ครับผม
ครัช ซ่อมตัวนี้อ่ะ
ไอทิ้งไว้ก่อนนะครับ
เคยแกะแล้ว
ก็เดี๋ยว
<laughs> ถึงมาหาคุณเนี่ย เช็ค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 ชื่อชื่อชื่อ ยังไงดีฮะเอาไงดีครับพี่ เรากลับไปเลยดีหรือว่าเรา
มันหนักไหมอะพี่แต่มันก็คือปัญหาเดิมที่เรามาแก้ใช่ไหม
มันก็ ใช่มันก็เป็นคล้ายๆปัญหาเดิมอะแต่ว่าอืม ของเดิมมันข้อแคกหนักกว่านี้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่างเขาเข้ามาทำให้ก็ได้ครับ
ชื่อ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 เช็คเช็คเช็ค
ทางทีมซ่อมครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะส่งกลับให้เลย
ฮ่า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  ฮ่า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 
แล้วแต่พี่เลยครับพี่ว่าไงครับ
เช็ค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 ก็จะได้อีกเมื่อไหร่นะฮะ
เร็วที่สุดเลยครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวมีใช้งานนะฮะครับอืม
เดี๋ยว ได้ครับ
มันยังข้อแคกมาก
ลองให้มันหายก็ได้ไหมพี่
เดี๋ยวรับต่อให้ครับ
ๆเออให้หายดีแบบ
ก็รอให้มันหายแล้ว
ครับงั้นรบกวนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณครับครับ ครับ อ่ะเรียบร้อยเมื่อกี้ไป
เป็นไงครับ
เอ่อกิมเล้งมานะครับก็
ผลประกอบการ
<laughs> คือแบบว่าให้ซ่อมไอ้ที่คอกแคกคอกแคกก็ ไปซ่อมอย่างอื่น ซึ่งโอเคเราเข้าใจว่าอย่างอื่นมันก็คงเสียจริงอะนะแต่ว่าไอ้คอกแคกคอกแคกแม่งไม่หาย
ใช่ ก็เลยต้องทิ้งไว้อีก
คือแบบ เออต้องทิ้งไว้อีกคือแบบว่าเฮ้ยมันมัน preamp อะนะถ้ามันเสียงเวลาเราปรับอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าคอกแคกคอกแคกมันก็
ก็ตามที่เห็น
ใช่มันก็จะไม่
ก็ตาม
work เราก็เลยคิดว่าทิ้งไว้ดีกว่านะครับ ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาบอกเขาจะส่ง Lalamove อะไรมาให้ก็ได้หมด แต่ที่สำคัญคือเมื่อกี้เราได้ลองไมค์
ใช่
ไมค์ของ Franken แม่งเจ๋งมาก ผมก็อยากจะซื้อไว้สักอันหนึ่งตอนแรกคิดว่าจะซื้อ
ถูก
Beta ห้าสิบแปด เก็บไว้ติดห้องหน่อย แต่ว่าตอนนี้คงเปลี่ยนใจละซื้อ Franken ดีกว่า ห้าพัน กว่าบาท
อ่าราคาดีด้วย
ใช่ถูกต้อง
คิดว่าถือว่าราคาดีแต่นะเจอกันใช่ครับ
อุดหนุนคนไทยอุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนพี่ก๊อกพี่ก๊อกกิมเล้งนี่จริงไม่ต้องอุดหนุนก็ได้เขารวยกับเราเยอะ
ร้านนี้ไม่เคยให้ทำให้ผิดหวังนะครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
ไปที่ไปไป String Shop ไปเห็นคนเสียตังค์
เฮีย
เออไอ้คุณใส่แว่นแล้วคุณก็ดูเหมือน Slash เหมือนกันนะเนี่ย
เฮียขนาดนั้นเลยครับผม
<laughs> อวย
ต้องต้องไปดัดผมแล้ว
อวยกันเอง
ต้องไปดัดผมให้มันหยิกแล้ว
<laughs> เออต้องซื้อต้องซื้อกีตาร์ Slash สักตัวละ
เฮีย
ได้เอฟเฟกต์มา ผมไม่ได้มา String Shop ซะนาน นี่ครับ เสียตังค์แน่นอน ผมไม่ได้มานานมากอ่ะ สวัสดีครัช
ครับผม อยากย่อบอร์ด ดูเป็นของ mono ไว้หรือว่าของ reunion หรือว่า อยากได้เล็กๆเลยอ่ะแบบนี้
กี่ก้อนครับบอกประมาณกี่ก้อน
แต่กระเป๋ามันดีอ่ะ มันแนบกับอย่างนี้ได้เลยอ่ะ คุณเอาไป
ใช่ใช่
คุณแต่มันหรือมันต้องใช้กระเป๋าของเขา
มันมันอ๋อมันต้องติดกับ mono เขาเองไง
อ่ะคุณต้องซื้อ mono เขาอีกนี่เนี่ย
อันนี้มันก็จะจะใหญ่ไปใช่ไหมครับ
ใหญ่ไปอันนี้มันเข้า
เดี๋ยวขอผมขอผมขอวัดเลยได้ไหมอะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเอฟเฟกต์ออกมาลองได้ไหม
อันนี้ใหญ่ใหญ่กว่า
บนแต่ไม่มีกระเป๋านะครับ
ต่อจะยาว เออพี่ไม่มีแบบยาวกว่านี้อีกไม่มีไหมพี่ แต่ power อยู่ตรงไหน มันก็จะมีอันนั้น
แบบยาวน่าจะเหมาะกว่าไหม
ใช่เพราะมันต้องมี power อีกไงถ้าอันนี้มันอยู่นี่ก็เต็มแล้วอะ
ใช่ อยากได้สายสะพายอะสายสะพายสวย
นี่แหละที่จะตอนนั้นจะมาดู
ครับ
ไม่มีไม่มีที่วาง tuner อยู่ดิ พอมั้งวะไม่พออ่ะมันต้องมีเผื่อไอ้นี่อีกอ่ะ อยู่ได้
อันนี้ตัวนี้อะไรนะพี่
หมื่นห้าเก้าร้อยสอง
มันต่างกันยังไงครับ
ก็เอ่อ พวกวัสดุอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้ใช้ได้คู่
ใช่ครับ
ขอลองสองหมื่นเจ็ดแล้วกันนะครับ
ลองตัวไหนครับ
เออสองหมื่นเจ็ด เพราะจริงๆรุ่นไฮซีแต่ว่าเราเคยลองสมัย
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
เขาบอกว่าคุณภาพมันดีกว่า
อืม
อันนี้มีแบบน่าจะเป็น volume volume ของตัวปะ แล้วนี่มีปรับแบบโทนแบบอันนี้เป็นแบบว่า แหลมเบสแล้วก็นี่เป็นแบบไว้โซโล่กับ rhythm
อืมอ่ะ
โซโล่มันจะเหมือน boost boost ขึ้นใช่
boost แหลมขึ้นมาฮะ
อ๋อเป็น
ครับแล้ว
แต่มันเป็นมันไม่ใช่ selector ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ของกีตาร์มันเป็น
ก็คือ
อันนี้เป็น volume volume คู่
selector
ใช้ volume volume อันนี้เป็นตัว neck อันนี้เป็นตัว
ฮะฮะครับ
bridge ครับ
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราตั้งสาย
อ๋อเพราะเบสมัน blend หากันใช่ไหม
ใช่ครับก็คือถ้าถ้าถ้าปิด on เนี่ยก็ก็
อันนี้คือเกิน
ก็คือจะผสมได้
อ๋อครับ
แต่ถ้า on เดี๋ยวเดี๋ยวรอมีเสียงก่อนก็ได้ถ้า on มันจะไอ้นี่
ได้ อ
มันจะมันืจะ control ถ้า
ม
on เบสก็คือ control แค่ตัวหน้าตัวเดียวตัวหลังไม่มีผลอะไรเลยครับ แต่ถ้าตัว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 นี้
อ๋อ
treble ก็คือตัวตัว bridge แล้วเปิดเปิดตัวนี้ครับตัวตัวทำงานแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ก็ไม่มีผล
ครับ
อ๋ออ๋อก็คือจริงๆ treble กับเบสก็คือเลือกพิกอัพ
ก็คือมันเลือกเหมือนอ่าเหมือนรุ่นเก่ามันจะเลือกมันจะเลือก
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือการผสมอยู่ทั้งสองอัน
volume คู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นโซโล่กับ
rhythm อันนี้ rhythm ถ้าเป็น sound แบบ Beatles ที่เขาว่าครับก็จะเป็นอันนี้ครับ
อืม ผมรู้สึกว่า scale fingerboard มันเล็กกว่าปกติไหมครับ
ใช่ครับ เป็น short scale ด้วยอันนี้
อ๋อเป็น short scale ด้วย
ใช่สามสิบ
เป็นไงฮะ
ได้เลยนะลองปรับดูครับ รู้สึกยังไงฮะ
ดีฮะดี
เล่นง่ายไหม
เอามัน top scale เล่นง่ายอยู่แล้ว
แต่ผมรู้สึกว่าคอมันเล็กกว่า Gibson ที่ short scale พี่อีกอะ
อืม เหมือนสั้นกว่า
เพราะว่ากำได้รอบเลยอะ
ใช่ ใช่ใช่
หนัก ไปหน่อย
บอกไม่ถูก
รู้สึกไงครับ
น่าจะต้องไปเปลี่ยนเป็น flat wound แล้วมั้ง แต่เล่นง่าย
เห็นเปิดตัวมานี่คือสอยกันแบบเพียบ
ใช่
ปิกอัพก็จะคนละตัวกันด้วย
ผมไม่คนละตัวด้วย
เสียงเสียงต่างเยอะเลยนะ
ครับบาง เอาคอใหญ่กว่าเยอะเลย
ใช่คอใหญ่กว่าด้วยไม่ binding ขอบด้วย
อันนี้ปรับเท่ากันหมดเลย ปรับเท่ากับเมื่อกี้
อืม
บางกว่าเยอะ
คอใหญ่กว่าด้วยไม่ binding ด้วย
หมดบริการอยู่
บริการอย่างที่
ถ้าซื้อต้องซื้อนะ
จะซื้อเชียร์ตัวนี้มากกว่า
อันนี้มันแบบ
อืมเสียงไม่ได้
<laughs> บางหย่อยอะ เออตรงนั้นเล่นดีกว่า
ก็ลองตัวดีกว่าก่อนนะ เออคนมาลองตัวดีกว่าก่อนนะ
And the way I hold everything and I say all my loving to you.
พี่เชิญเลยครับเล่นเลยครับพี่ เลือกมาหนึ่งว่าจะซื้ออะนะ
จะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อนะ ได้ครับ อันนี้อ๋อมันอ๋อมันต่างกันตรงที่ว่า relic มันก็จะแพงขึ้น
ใช่ครับ
ทำไมเอาตัวนี้อ่ะ
เพราะมัน relic ไง
อ๋อเมื่อกี้มองไม่เห็นด้านหน้า
มันจะเป็น
อ๋อแตกรายงานอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
อ่าถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะถูกลงมาหน่อย
อ่า ถูกลงมาอ๋อจากแสนหกเฮีย
ไม่ไม่เมื่อกี้เก้าหมื่น
แสน อ๋อไม่เก้าหมื่นอ่ะ
อ่าแล้วนี่ถูกมาไม่
ผมไม่ชอบหัวเลยอ่ะ
เขาก็ต้องทำให้แตกต่างนะแม่เขาก็โดน Gibson ฟ้อง
อะไรกันคนกันเองทั้งนั้น
นี่ดีกว่าครับ
เกรชครับ
ฟอลคอน
ต้องสีขาวป่ะ
อันนี้จอร์จแฮริสัน
อืม นี้เท่าไหร่เนี่ยปึ้งเอ้ยคุณซื้อได้อยู่แล้วนี่
เก้าหมื่นสอง ไม่ได้ดิและนี่คือมัลคอมยัง
อืม
แห่ง เอ ซี ดี ซี
ครับ
เอ ซีดี
อ้าว
ซี Guns N' Roses
การแข่งรถในนี้เหรอ
Beatles
อ่ะบีเทิล
มือกีตาร์อีกคนไงที่ไม่ได้แสดง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็น signature
แล้วคุณซื้อตัวไหนไปนะ
คือรุ่นธรรมดาเลยครับ เราลองยินดีดีกว่า
ดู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  ดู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  ดูดูดู
นี่นะครับผมขอบคุณครับ
ดาดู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  สวยจริง
ค่าบริการ setup ห้าร้อยบาทนะครับ
อ๋อได้ครับ
setup อ๋อไม่ถึงไอจัดบอร์ดใช่ไหม
จัดจัดการ
ไม่มีปัญหาครับไม่ไม่เอาคืน
ไม่ทันแล้วครับพี่
ไม่ทำนะ
<laughs> ลื้อเลย
หรือ เอาค่าเรื่องห้าร้อยครับพันหนึ่งทั้งหมด เออ อ่าไม่ไม่ลองกับบอร์ดตัวเองอ่ะ
เขาขอเก็บสายก่อน
อ๋อโอเค
โอเคเหมือนเป๊ะ
ไหนโอ้ยอะไร ทำสวยมากเลยอะ
โอ้ทำทำ knob หลุดด้วยนะ ไอไอ knob ไม่มีนี่ตั้งใจหรือมันหลุดครับ
ไอ้ toggle switch เนี่ย
อ๋อมัน จะอยู่เขาเขาจะถอดเก็บไว้ในกล่องครับ
อ๋อนึกว่ามันเป็นแบบ
อ๋อ ตกใจนึกว่าแบบ relic
relic
relic relic
แบบว่าโคตรเหมือน
เขาจะถอดเก็บไว้ในกล่อง
อ๋อตกใจเลยนึกว่า
อืม
relic relic
เสียงอะผมไม่มีปัญหาเลยผมไม่ชอบหัว แต่โคตรเท่เสียงดี
เสียงก็แบบ Les Paul ดีๆ
ครับ แต่สวยมากเลยอะ
สวยจริง ก็ทำให้มันดูยากด้วยนะ
ระหว่างนี้คุณก็นี่ไปผมดูลายโอ้โห
Wow.
ลายพ้อย
ลายแตกสวยจริงทำแบบอื้อหือ
โคตรสวยอะ
สมกับเป็นโรงงานเดิม
ครับโรงงานคารามาสู
เขียน เขียนมา
เป็นไงฮะ happy ดีไหมฮะ
รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเล่นก็เหมือนเล่น Les Paul ตัวหนึ่งเลย
อ่าครับ
ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยนะ แต่ถ้าเทียบกันมันคงจะรู้สึกแหละแต่ถ้าเล่นคนละรอบเนี้ยมันฟังยังไงก็ Les Paul
อืมก็ Les Paul สัมผัสก็ Les Paul
สำหรับก็ Les Paul
ใช่มันก็คือ Les Paul นั่นแหละ
ก็คนทำนะทำมาตั้งหลายปีแล้ว
ไม่ไม่แต่ว่านี่ไงมัน คือในราคานี้ Les Paul ถ้ารุ่นเก่าๆมันไม่ได้ราคานี้ไง
อ่าใช่ใช่
เอา
สภาพนี้คือต้องเป็น custom shop แล้วอะ
อืมหรือไม่ก็เก่าเก็บจริง
ใช่ โอ้โหยิ่งหาเขาเรียกอะไรนะแลกเกอร์แตกแบบนี้ <laughs> ยากเลย ถ้าปีไม่ถึงนี่ไม่น่าไม่น่าจะได้
อยากเล่นใช่ไหมอยากเล่นใช่ไหมเพลงนี้ ขอไปอ้วกเลือดก่อน
เสียงก็ดี เฮ้ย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 
บอร์ดที่เขาจัด ธรรมดา ตัวซ้ายนี่เป็นอะไร delay
Delay ครับผม
delay ตัวขวาตัวกลาง
เป็นแตก
แตกสองอัน
สองงานเป็นสามารถเปลี่ยนเป็น cab sim และ
มันก็เป็น cab sim ได้ทั้งคู่ป่ะ
เป็น cab sim ได้ทั้งคู่เป็น preamp ได้ทั้งคู่
อ่า แล้วซื้อมาทำไมเหมือนกัน
ฮะ มันต้องใช้ stack กันนี้ครับสองก้อน
อ่า มันแตกคือ
คุณอย่าบัง tuner ผมดิ
ทำหน้าที่เป็นก็เมื่อกี้ก็ตั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมันมันดูยากอันเนี้ยอันนี้คือแบบเขามันมันละเอียดจัดแล้วจนแบบว่ามันมันมองแล้วงง
เออ อ่าอ่า เราใช้เราใช้ tuner ยี่ห้อเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับผมแต่มันเป็น buffer ด้วยนะ
อืม
โอลี่ศูนย์สาม
อืม แน่นนะ
ต้องต้องไปปรับใหม่อีกแล้ว
นี่ดาราว่ะดารา โอ้
หนึ่งสองสามขอลูกครับ
โอ้สุดยอด
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เออ
เคยได้ออกเคยได้ออกแล้วรอบนึง
นั่นนั่น นี่ก็คุณเป็นลูกค้าเขาซื้อเขาบ่อยอ่ะ
ลูกค้าประจำ
ไอผมมันลูกค้าโบราณ
ต้องต้องต้องมีส่วนลดพิเศษแล้ว เฮ้ยสวยว่ะ
สวยดิ แหมบอร์ดคุณอย่างแพงอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นเลย
ไข่ไข่ไข่ช่วยพี่เก็บของ อันนี้เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋า
แหม happy
happy
happy ดิ มันเจ๋งตรงที่ว่าแบบอันนี้แปะอย่างนี้ได้ด้วย อยู่ใช่ไหม
ใช่ ผมก็ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
เอากล่องเอากล่องบอร์ดกลับไปไหมครับ หรือว่ายังไงเอ่ย
เอาไปก็จะดี ไปตรงนี้
อ่ะแล้วก็อย่าลืมปลั๊กนะสำคัญมาก
ใช่ใช่ใช่ลืมนี่คือจบเลยนะ
ใช่ต้องต้องมาซื้อใหม่อะซื้อเพิ่มเขาขาย
ไม่ใช่
เป็นไงฮะแล้วประทับใจไหมฮะได้ลดราคาไหมฮะ
ไม่ได้ลดครับไม่ได้ลดไม่ได้ลด แต่ร้านนี้เขาบริการดีอยู่แล้วเข้ามาเลยไม่ใช่บริการบอร์ด
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคโอเค
แค่แอบแอบงอนนิดหน่อย ซื้อบ่อย
นี่บอร์ดแล้วบอร์ดบอร์ดก็กลับบ้านเปื่อยๆอย่างนี้เลยนะ
ถูกสวยงามมั้ย
แหมกระป๋องกระเป๋าก็ไม่มี
ไม่ซื้อด้วยประหยัด
ถ้าหิ้ว <laughs> ไอ้เหี้ยหิ้วอย่างเงี้ยไปเล่นไปเล่นดนตรีหิ้วอย่างเงี้ย
ใช่
หลุดมือทีนี่ร้องไห้
ไม่อยากให้หลุดมือดิโอ้โห
ว้าว ถึงเวลาจริงเดี๋ยวคุณต้องใส่อะไรสักอย่าง ไม่ได้ไปอย่างนี้หรอก
มันก็น่าจะมีกระเป๋าอะไรที่มันใส่ได้
เขาก็มีขายไงสามพันเมื่อ
ไม่ไหว